นี่คือหนังสือเรื่องราวที่เป็นประโยชน์จากริยาฎุศศอลิฮีนนะครับ ไม่ใช่หนังสือริยาฎุศศอลิฮีนอธิบายแปลไทยนะ แต่เป็นเรื่องเล่าที่คัดเอามาจากหะดิษที่มีอยู่ในหนังสือริยาฎุศศอลิฮีนนั่นเองนะครับ โดยที่เอาคำอธิบายมาจากเชคมูฮัมหมัดบินซอเลห์อัลอุซัยมีนนะครับ อันนี้ก็คือหน้าปกนะครับ สันนะครับ แล้วก็ ปกหลังนะครับ ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูเนื้อหาข้างในกันนะครับ อันนี้ก็คือปกข้างใน คำนำแล้วก็สารบัญนะ เรามาดูว่าสารบัญมี หัวข้ออะไรบ้างนะครับนี่ครับ ศาสนทูตดวงอาทิตย์และทรัพย์เชลย ผู้หญิงจากชาวสวรรค์ชาวเบดูอินที่ปัสสาวะในมัสยิด ชายที่อยู่ห่างไกลจากมัสยิดอบูอิสราเอลชายผู้หญิงยโสผู้หญิงสองคนกับหมาป่า ศาสนทูตที่ถูกทำร้ายโดยผู้คนของท่านท่อนไม้ร้องไห้ การอมะของซะอีดบินเซด การอมะของซะบินอบีวักกอส การลงมาของความสงบด้วยการอ่านกุรอานผู้ที่เป็นโรคเรื้อนชายหัวล้านและชายตาบอด เด็กชายและนักไสยศาสตร์อุซามะบินเซดและพวกนอกรีตการเสียชีวิตของลูกชายของอบูตอลฮะ ชายที่ฆ่าคนหนึ่งร้อยคน ผู้โอ้อวดทั้งสามสหายแห่งถ้ำเชือกของไซนับ สวนของอบูตอลฮะอันซอรีการบริจาคให้กับหัวขโมย คนผิดประเวณีและคนร่ำรวยทรัพย์สิน แม่นกแม่คนหนึ่งและลูกสาวของนางสองคนแขกของสถานทูตของอัลลอฮ์ยูร้อยนักอิบาดะห์นะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อนะครับผม โดยที่ข้างในนะครับหัวข้อที่เราได้อ่านไปเนี่ยก็คือเป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมา อ่ะให้ดูตัวอย่างอย่างเรื่องนี้นะครับสถานทูตดวงอาทิตย์และทรัพย์เฉลยนะครับ ก็จะมีการยกตัวบทแล้วก็ แปลตัวบทนะครับ แล้วก็มีคำอธิบาย แล้วก็มี มีพูดถึงประโยชน์ที่มีอยู่ในฮะดิษด้วยนะครับประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับผมตีพิมพ์เฉพาะ เท่าจำนวนคน pre-order นะครับใครสนใจเนี่ยรีบ pre-order ได้เลยครับ